ราคาทองคำปิดร่วง 18.4 เหรียญเลยทีเดียวเชียวนะครับนักทุนหลังจากที่ดอลลาร์แข็งยิวพุ่งฉุดตลาดครับ สถานการณ์จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาคุยกัน รายการต่อไปนี้เป็นเพียงการนำเสนอข้อมูลข่าวสารไม่ได้มีเจตนาในการชี้นำชักชวนหรือว่ารับระดมทุนแต่อย่างใด การเลือกใช้บริการโบรกเกอร์ใดๆจะเป็นไปตามความพึงพอใจของนักลงทุนนะครับนักลงทุนจะต้องทำการศึกษาในเรื่องของรายละเอียดความเสี่ยงให้ดีทุกครั้งก่อนทำการลงทุนเลยนะครับ สนับสนุนโดย VT Market Trading can be easy FX Pro Trade like a Pro เทรดกับโบรกเกอร์อันดับหนึ่งของโลกได้แล้วในวันนี้ FX Pro Trade like a Pro Forex for you ครับชวนเพื่อนภายใต้ลิงก์การแนะนำของนักลงทุนในวันนี้จะได้รับทันที 50 US ดอลลาร์ XM เปิดบัญชีวันนี้รับโบนัสฟรีทันทีครับ 30 US ดอลลาร์โดยที่ยังไม่ต้องฝากเงินนะครับ และนี่ก็คือเสียงของครูเปาจากเพจห้องข่าวเศรษฐกิจครูเปานะครับเราพานักลงทุนมาดูการเคลื่อนไหวของดัชนีในตลาด Wall Street ก่อนเลยครับดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์ปรับตัวปิดลบไป 1.02% S&P 500 ปรับตัวปิดลบ 1.16% NASDAQ ปรับตัวปิดลบ 1.47% โดยในส่วนของดัชนีดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดร่วงลงกว่า 300 จุดในวันพฤหัสบดี เนื่องจากนักลงทุนกังวลว่าข้อมูลแรงงานที่แข็งแกร่งของสหรัฐจะเป็นปัจจัยกดดันให้ธนาคารกลางสหรัฐปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเป็นเวลาที่นานกว่าที่คาดกันเอาไว้ กระทรวงแรงงานสหรัฐมีการเปิดเผยตัวเลขผู้ยื่นขอสวัสดิการการว่างงานครั้งแรกลดลง 19,000 รายนะครับสู่ระดับ 204,000 รายในสัปดาห์ที่แล้วซึ่งเป็นระดับที่ต่ำที่สุดนับตั้งแต่เดือนกันยายนและก็ต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการไว้ที่ระดับ 225,000 รายนะครับขณะที่ Automatic Data Processing Inc. หรือว่า ADP ก็ได้มีการเปิดเผยตัวเลขการจ้างงานของภาคเอกชนสหรัฐเพิ่มขึ้น 235,000 ตำแหน่งในเดือนธันวาคมซึ่งเป็นตัวเลขที่สูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์กันไว้ที่ระดับ 153,000 ตำแหน่งจากระดับเดิมนะครับ 127,000 ตำแหน่งในเดือนพฤศจิกายนครับ นายแอนโทนี สกิมบีนนะครับนักวิเคราะห์จากบริษัทนะครับ Ameriprise กล่าวว่าเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าข่าวดีเกี่ยวกับตลาดแรงงานของสหรัฐกำลังจะกลายเป็นข่าวร้ายสำหรับตลาดหุ้นข้อมูลแรงงานที่มีการเปิดเผยล่าสุดสะท้อนให้เห็นว่าตลาดแรงงานของสหรัฐฟื้นตัวอย่างแข็งแกร่งและตราบใดก็ตามที่ตลาดแรงงานมีความแข็งแกร่งเฟดก็จะยังคงคุมเข้มนโยบายการเงินเพื่อฉุดเงินเฟ้อให้ต่ำลงต่อไปครับนี่คือในส่วนของปัจจัยที่กดดันตลาดคืนที่ผ่านมาครับนักทุนต่อมาเรามาดูกันที่ราคาน้ำมันดิบนะครับปิดบวกไปเล็กน้อยครับ83 เซนต์ครับผมรับสต็อกน้ำมันกลั่นเบนซินปรับตัวลดลงครับ สัญญาน้ำมันดิบเวสต์เท็กซัส WTI ตลาดนิวยอร์กปิดบวกในวันพฤหัสบดีโดยได้รับแรงหนุนจากตัวเลขสต็อกน้ำมันกลั่นและก็น้ำมันเบนซินของสหรัฐที่ปรับตัวลดลงในสัปดาห์ที่ผ่านมาทางด้านของสำนักงานสารสนเทศด้านพลังงานของรัฐบาลสหรัฐหรือว่า EIA เปิดเผยว่าสต็อกน้ำมันกลั่นซึ่งรวมไปถึง heating oil และน้ำมันดีเซลลดลง 1.4 ล้านบาร์เรลในสัปดาห์ที่แล้วซึ่งมากกว่าที่นักวิเคราะห์คาดว่าจะลดลงเพียง 396,000 บาร์เรล ส่วนสต็อกน้ำมันเบนซินลดลง 300,000 บาร์เรล เทียบกับที่นักวิเคราะห์คาดว่าจะลดลง 1.6 ล้านบาร์เรล ส่วนสต็อกน้ำมันดิบนะครับนักทุนเพิ่มขึ้น 1.7 ล้านบาร์เรล แต่ก็ยังต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์ว่าจะเพิ่มขึ้น 4.5 ล้านบาร์เรลเช่นเดียวกัน ขณะเดียวกันนะครับราคาน้ำมันก็ยังได้รับปัจจัยบวกจากข่าวการปิดท่อส่งน้ำมันของบริษัทโคเรียไพป์ไลน์ในสหรัฐเพื่อทำการซ่อมบำรุง โดยคาดว่าจะกลับมาเปิดท่อส่งได้ในวันที่ 7 มกราคมครับ นี่เป็นข่าวที่หนุนให้กับราคาพลังงาน สุดท้ายนี้เรามาดูกันที่ราคาทองคำของเรากันบ้างนะครับทุกท่าน ราคาทองคำของเราก็ปรับตัวร่วงลงมานะครับประมาณ 18.4 เหรียญ เหตุดอลแข็ง วิตกกังวลเฟดเร่งขึ้นอัตราดอกเบี้ยครับ ส่วนในช่วงเช้าวันนี้ราคาทองก็เริ่มมีการทยอยฟื้นตัวเหมือนกัน แต่ก็ยังไม่สามารถที่จะกลับขึ้นมาอยู่เหนือโซน 1,840 ได้นะครับ คงยังต้องจับตาดูกันต่อไป เพราะว่าในค่ำคืนนี้นั้นจะมีการประกาศตัวเลขที่มีความสำคัญครับก็คือ Non-Farm Payroll ครับนักทุน นี่คือทั้งหมดครับที่เราจะคุยกันในค่ำคืนนี้นะครับ ขออภัยครับทุกท่านเช้านี้นะ สวัสดีครับ